สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวนวลกกอกนะคะ
รักเกิบ
วันนี้นะคะ สาวนวลก็
สงสัยคุณตาจะไม่มีไม้ขีด
ไปตามหาคุณตานะคะ
คนรักเกิบเนาะ
ไปกับรถช่างพงนะคะ นี่นะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ กับแม่มาต่อยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า
อันนี้ไปกับเพื่อนนะคะเด้อสาวนวลไม่กล้าเอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะ สาวนวลว่ามันไกลเนาะสาวนวลก็เลยอาศัยรถช่างพงไป
ใครเลี้ยงวัวนั่นนะพ่อ
มาต่อยอัน เธอขึ้นภูกับเขาไหมตอม
ไม่ขึ้นเลยฉันขึ้นไม่ได้เลยเธอ
เออฉันก็จะอยู่กับเธอเนาะเราก็
เราก็ตำส้มตำให้เขากินข้างล่างแล้วก็ทำอาหารช่วยเขา
เออเราก็เออโอเค โอเค
ส่วนพ่อมาเตยก็จะขึ้นภูนะคะ
ไปกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่างพงหน่อยเด้อเนาะ
ค่ะสวัสดีครับแม่มาต่อยและช่างพง
<laughs> วันนี้ต้องหาให้เจอนะคะ ช่างพง
จ้า
หาคุณตาให้เจอเด้อ
จ้าจ้า
ขอให้พบคุณตานะครับค่ะคุณมาหน่อยนะคะใครนั่งมาด้วยครับจะได้ช่วย แจ้งช่องให้ครับสาวนวลกกอกค่ะ
ท่านวังกกอกฝาก
วันนี้แม่บุญถินมาสายนะคะเอาวัวรถลงไปเช้าเนาะแม่บุญถินแล้วก็แม่ดานะคะมาสายนะคะก็เลยไปก่อนนะคะ
<laughs> เอาแล้วเพื่อนจะไปรถใครบัดนี้
ก็สงสัยคนที่ไปทีหลัง เพราะพ่อหอมนั่งคนเดียวแล้วเมื่อกี้ แม่หอมไม่ได้ไปด้วยนะคะ ขอบคุณ122ไลค์นะคะเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อพ่อมาต่อย
อ่า
ว้าว เป็นจุกโผล่เลยพี่น้อง
<laughs>
ใส่หมวกแดงเนี่ย ไอช่างพงหมวกแดงนะคะ FC ไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดง
ก็มันจะได้เด่นในเวลาเราเข้าป่า
อ๋อ
อืมเขาจะได้มองเห็นบ่
ใช่
มีหน้าเจ้าบ่ใส่เสื้อสีเขียวเนาะพ่อเนาะ
ไม่ถ้าใส่เสื้อสีเขียวแล้วเรา
มันอ๋อมัน
มันเป็นสีใบไม้
ใส่แบบ
จะ
ใช่ไหม
ว่าเออเราไป
เป็นสีเดียวกันเลยเนาะ
อืม
เขาบอกว่าวันนี้จะมีโดมมาช่วยหาบอกค่ะ
คิดว่า
อ๋อ
ก็ภาวนาให้ มา
เนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็อยากให้เจอเร็วๆเนาะสงสารคุณตาเด้
มั่นใจไหมพ่อวันนี้ มั่นใจว่า
ก็ถ้าฝนไม่ตกนะ ก็จะตีวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ
พื้นที่ที่ไปเมื่อวานก็จะไม่เดินแล้วใช่ไหม
ไม่ ไม่เดินไม่เดิน
อ๋อนี่ออกเส้นทางใหม่เนาะ
ตีวงกว้าง อืมเมื่อวานระยะทางก็ประมาณ5 กิโล
ที่เดิน
โอ้โห5
ที่เดิน
กิโลเลย
ก็วันนี้ก็จะ
มันเสียเวลาตรง
บอกค่ะ
ตี
ที่เดินกลับลงมากินข้าวนั่นแหละพ่อ
ใช่มันเสียเวลาตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
วันนี้ต้องห่อข้าวขึ้นไปกินที่เขาเนาะ
ใช่ใช่
จะได้ไม่เสียเวลาเดินลงมากินข้าวนะคะที่สวนยางนะคะ ก็จะห่อข้าวใส่กระเป๋าเนาะ มีวันนี้มีพี่จิมมี่เอาหมูยอมาเนาะพ่อ พ่อก็มีหมูยอนะคะแล้วมีข้าวเหนียวเนาะเราก็มีน้ำนะคะ
ค่ะสาวนวลก็กำลังจะ
เราก็จะไปกินที่บนภูเขาเลย
เดินทางไปนะคะงั้นคลิปนี้สาวนวลก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
จะไม่ย้อนกลับลงมากินข้าวเที่ยงที่
ไปติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะขอบ
ผาทับ แล้วเกินหันค่ะ